สวัสดีครับ 3 นาทีกับ พี4ภาคครับ สาระในเวลาสั้นๆ ย่อยง่าย ๆ นะครับผมก็ อย่างที่มีข่าวนะครับเรื่องฟอร์มูล่าวันบางคนอาจจะสงสัยว่าไอ้เจ้า halo หรือ halo นะครับก็คือเป็นเหมือน ไอ้วงแหวนอะไรสักอย่างเนี่ยบางคนก็บอกว่ามันเหมือนกางเกงในนะครับผมไอ้ตัวนี้เนี่ยสรุปแล้วมันเอาไว้ทำอะไร ดูแล้วมันก็น่าจะเกะกะนะครับซึ่งนักขับฟอร์มูล่าวันในยุคก่อนๆก็บ่นเหมือนกันว่ามันเกะกะแล้วมันไม่สวยงามมาซะเลย นะครับผมแต่เมื่อเกิดเหตุปุ๊บโรแมงนะครับที่ขับนักขับทีมฮาร์สนะครับที่เพิ่งจะเกิดอุบัติเหตุไปล่าสุดก็รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยเจอคือทิ่มโดนเหินข้ามรถแล้วก็ พุ่งเข้า guardrail ในความเร็วกว่า 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ คือตั้มเข้าไปเลยแล้วตัวรถมุดเข้าไปใน guardrail ด้วย แถมยังไฟลุกท่วมทั้งคันอีก ผู้สันทัดกรณีบอกว่าถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ยรับประกันว่าโรแมงคอขาดแน่นอน ซึ่งดูรูปการจากรูปที่ถ่ายดูเนี่ยรถ ปักหัวเข้าไป guardrail พอดีเลยแล้วหยุดนะครับ ซึ่งถ้าไม่มีตัวนี้กันเนี่ยก็ ถ้าดูด้วยภาพเนี่ยคือยังไงก็บอกว่าไม่น่ารอดนะครับ แต่ว่า โรแมนก็รอดชีวิตปีนไฟลุกท่วมทั้งคัน แต่ว่าก็เดินออกมาได้ เหมือนพระเอกหนังยังไงบอกไม่ถูกนะครับ ซึ่งบอกตรงว่าทาง FIA เนี่ยก็กำหนดให้ใช้ตัวเจ้า halo เนี่ยเพราะว่าตอนนั้นมันจะมีเคสหนึ่งเขาคงพอจำได้คือ นักขับฟอร์มูล่าวันนะครับขับอยู่ปุ๊บมีสปริงจากรถแข่งคันหน้าดีดเข้าโป้งแล้วสลบเลยนะครับ แล้วก็ น่าจะมีอาการกระทบกระเทือนทางสมองนะฮะก็เย็บซึ่งเป็นภาพที่มันไม่น่าดู นะครับผมทาง FIA ก็เลยกำหนดว่าให้เจ้าต้องมีเจ้าตัวนี้เวลามาปุ๊บกระแทกแล้วก็พยายามกันมากที่สุดนะครับ อย่างน้อยเนี่ยไอ้ ตรง center ตรงกลางเนี่ยที่เป็นแท่งที่บางคนบอกว่าเหมือนกางเกงในเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวกันคือไม่ให้วิ่งเข้าข้างหน้านะครับผมอย่างน้อยถ้าวิ่งเข้าปะทะตรงๆเนี่ยเข้าตาเนี่ยยังไงรับประกันว่า ผมว่าน่าจะบอดหรือว่าบาดเจ็บร้ายแรง สำหรับตัว halo นะครับ ความพิเศษของมันคือสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 12,000 กิโลกรัมโดยเฉลี่ยหรือ 12 ตัน นะครับผมถ้านึกไม่ออกว่าหนักแค่ไหนนะครับก็จะมีการ test คือเอา halo ตัวนี้แล้วเอารถบัสอังกฤษที่เป็น 2 ชั้นนะครับขึ้นไปเหยียบปรากฏว่าหรือขึ้นไปทับคือขึ้นไปโหลดน้ำหนัก ตัว halo นี้ยังไม่เสียหายนะครับมันทำจาก คาร์บอนไฟเบอร์นะครับชั้นดีซึ่งอันนี้ผ่านกฎ FIA ซึ่งบางทีอาจจะมองว่าเฮ้ย ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะครับแต่จริงๆแล้วอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยมัน safety มากและอีกอย่างนึงเนี่ยทำให้ห้องโดยสาร cockpit เนี่ยมันสามารถคงรูปได้นะครับนักขับที่ประสบอุบัติเหตุรุนแรงเนี่ยตรงนี้ จะสามารถออกจากรถได้ง่ายคือเท้าตรงนี้ปุ๊บก็ออกได้นะครับตัวห้อง cockpit เนี่ยก็ยังพยายามรักษาทรงทางออก ให้นักแข่งสามารถออกได้โดยง่ายดายอยู่นะครับ และมีผู้สันทัดกรณีนะครับเป็น Race Engineer นะครับ คนไทยก็คืออาจารย์โบนะครับ คนนี้เนี่ยก็คือโพสต์ไว้ว่า 50G ซึ่งอาจารย์โบเนี่ยเป็น Race Engineer ตัวจริงนะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ไม่มั่วแน่นอนนะครับ ก็ลองคิดดูความเร็ว 200 แล้ววิ่งอัดกำแพงอะครับ มันไม่ใช่แบบความเร็ว 7-80 นะครับ อัดกำแพงตุ้มแล้วมันหยุดเลยเนี่ยมัน 50G ถามว่าถึงไหมทำไมยังไม่ถึง นะครับ ถ้าอยากรู้ว่า เท่าไหร่นะครับ 50G คูณน้ำหนักรถ สมมุติน้ำหนักรถ 500 โลก็ 20,000 เท่ากับ 25,000 กิโล นะครับ อันนี้ของจริงครับก็คือมันเป็นการปะทะอัดเข้าไปเลย แล้วรถมันหยุดเลยจาก 200 หยุดปึ้งเลยอ่ะ คุณคิดดูแล้วกัน มันไม่ใช่แค่ชนปุ๊บแล้วมันถากไปถากมาไม่ใช่ มันปึ้งแล้วมันอยู่เลยอ่ะ ผมว่ามันยังไงมันก็ถึงนะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยจะถึงไม่ถึงไม่รู้แต่ว่านักขับปลอดภัยแน่นอน แต่เขาจะไม่ปลอดภัยเลย ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีอุปกรณ์ FIA ครับท้ายสุดนะครับก็ฝากนะครับว่า อุปกรณ์ safety นะครับที่ทาง FIA รับรองเนี่ยทุกสิ่งอย่างมีมาตรฐานมีเหตุผลและทุกสิ่งอย่างที่คุณใส่เข้าไปราคาอาจจะแพงอาจจะอย่าบ่นว่าราคาตั้งหลายแสนนะครับ Souped Up บังคับทำไมโหชุดแข่งรถบางทีรถรุ่นเล็ก ไม่เห็นจำเป็นต้องใช้เลย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันมีโอกาสเกิดเหตุขึ้นได้เสมอนะครับผมก็ฝากถึงนะครับแฟนๆทุกท่านนะครับ จะแข่งอะไรก็แล้วแต่นะครับโปรดอย่าต่อรองเรื่องความปลอดภัยนะครับ เราเป็นห่วงทุกคนนะครับ แต่ขอให้คุณเป็นห่วงตัวเองด้วยสวัสดีครับ